ฟานเดอร์เฟนรู้ดีนะว่าได้รับความสนใจจากทางหงส์และก็ไก่นะ ปั้นให้ทีได้ไหม Liverpool ปล่อยยืมวิลเลียนซบอาเบอร์ดีนจบในช่วงซีซั่นหน้านะ เอาได้ยังไงเหตุผลแปลก 2 ทีมดังพร้อมจ่าย 3.1 พันล้านคว้า 1 ใน 3 แนวรุก Liverpool ไม่สนใจฝีเท้าแค่เท่านั้น นักเตะสอย้ายด้วย Liverpool ลุ้นคว้าแข้งอนาคตไกลค่าตัวไม่แรงแย่ง 2 ทีมร่วมลีกนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการที่ทางบิกกี้ฟานเดอร์เฟนกองหลังดาวรุ่งชาวดัชของวอล์ฟบวกรู้ดีนะว่าตัวเขานั้นได้รับความสนใจจากทางหงส์แดง Liverpool และก็สเปอร์อยู่นะฮะซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ต้องการเชื่อพิจารณาทุกอย่างอย่างถี่ถ้วนก่อนตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตกันอีกครั้งซึ่งฟานเดอร์เฟนมีภารกิจเล่นกับทางทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชุด U21 ปีในศึกยูโร U21 ปีรอบสุดท้ายโดยเขาได้บอกว่าผมทราบผมเห็นหมดแล้วเรื่องความสนใจจากหลายทีมมันถูกส่งผ่านมาทางเอเจนต์ของผมถ้ามีเรื่องราวจริงเข้ามาเขาจะทักผมมาฟานเดอร์เฟนได้กล่าวกับทางสื่อดัชผมมีความสุขดีที่วอล์ฟบวกดังนั้นผมไม่รังเกียจถ้าอยู่กับทางวอล์ฟบวกต่อไปแต่ถ้าผมมีโอกาสย้ายผมก็ทราบทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างอย่างก่อนอยู่แล้วผมมีการติดต่อที่ดีกับทางเอเจนต์ดังนั้นผมรู้ดีว่าอะไรกันจะเกิดขึ้นผมจะได้ดูว่ามันจะนำไปสู่ที่ไหนกันแน่ ผมหวังว่าการย้ายไปสโมสรที่ใหญ่กว่าจะเป็นเรื่องเยี่ยมพรีเมียร์ลีกอาจจะใช่นะแต่ใครจะรู้ Liverpool ออกมาประกาศยืนยันส่งตัวริชวิลเลียมกองหลังดาวรุ่งไปให้กับทางอเบอร์ดีนยืมตัวไปใช้งานในช่วงซีซั่นหน้าเป็นที่เรียบร้อยโดย Liverpool ทีมชั้นนำในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาประกาศปล่อยตัวริชวิลเลียมกองหลังดาวรุ่งทีมไปให้กับทางอเบอร์ดีนทีมในลีกสกอตติชยืมตัวไปใช้งานตลอดซีซั่นหน้าเป็นที่เรียบร้อยหลังยังไม่สามารถสอดแทรกขึ้นมาเป็นตัวจริงในสโมสรได้อย่างไรก็ตามที่ผ่านมานั้นวิลเลียมก็ได้ขึ้น ชั้นมาอยู่ที่ทีมชุดใหญ่ของหงส์แดง Liverpool ตั้งแต่ช่วงปี 2019 โดยถึงเวลานี้เขาได้ลงเล่นเป็นตัวจริงไปแล้วถึง 14 นัดและก็สำรองไปอีก 5 นัดรวมทั้งเคยถูกส่งไปให้กับทางคริสเดอร์มิสเตอร์สวอนซีและก็แบ็คพรูยืมตัวไปใช้งานมาก่อนแล้วก่อนหน้านี้โดยจากฟอร์มที่กำลังจะพัฒนาไปทางที่บวกวิลเลียมเองทำให้ทางอเบอร์ดีนสนใจขอยืมตัวไปใช้งานทั้งซีซั่นในรายการใหม่ซึ่งทางหงส์แดง Liverpool เองนั้นก็ไม่ได้ติดขัดอะไรแต่อย่างใดในการยืมตัวในครั้งนี้ อีกทั้งทางอเบอร์ดินที่จบอันดับที่ 3 ในลีกเมื่อฤดูกาลก่อน และเพิ่งซื้อขาดเรลตันครักสันกองกลางดาวรุ่งไปทาง Liverpool เช่นเดียวกัน เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา หลังยืมมาใช้งานเมื่อช่วงซีซั่นที่แล้ว จากการที่ทางวิลเลียมได้เปิดตัวกับทางอาเบอร์ดีนเป็นที่เรียบร้อย เขาได้กล่าวว่าผมยินดีอย่างยิ่งที่ได้มาอยู่ที่นี่ เมื่อผมนั้นรู้ดีว่ามีโอกาสที่ได้ย้ายมาอยู่กับทางอาเบอร์ดีนแบบยืมตัว ผมได้คุยกับทางเรตันครักสัน และเขาก็พูดถึงประสบการณ์ที่แทบไม่หมดเลยนะ โดยตามจริงแล้วเนี่ยผมได้พบกับนักเตะบางคนแล้วในช่วงซัมเมอร์ ดังนั้นจึงมีคนที่คุ้นเคยในห้องแต่งตัว ผมมั่นใจแล้วว่าจะช่วยให้ผมเนี่ยปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว มีหลายสิ่งหลายอย่างให้ตั้งตารอคอยในฤดูกาลใหม่นี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับฟุตบอลยุโรป ผมแทบจะรอไม่ไหวแล้ว ที่จะเริ่มต้นและก็แสดงให้ทุกคนได้เห็นว่าผมสามารถทำอะไรได้บ้างในครั้งนี้ เอาได้ยังไงสองสโมสรดังแห่งซาอุดิอาระเบีย หวังพราก Mohamed Salah ดาวยิง Liverpool ในช่วงสัปดาห์นี้ โดยทางโปรลีกซาอุดิอาระเบียถือเป็นลีกที่ซื้อนักเตะระดับโลกจากยุโรป ไม่ว่าจะเป็นคาริมเบนเซม่าจากทางอัลจิอัช และก็เอ็นโกโลกองเต้ไปอันอาติอัช โรเบนเนเวสไปอันฮิราน รวมถึงคาริดูโคลิบารีไปอันฮิราน ล่าสุดฟุตบอลทรานเฟอร์มีการรายงานข่าวว่า Mohamed Salah ดาวยิง Liverpool คือเป้าหมายต่อไปของอัลนาเซอร์ที่มีคริสเตียโน โรนัลโดค้าแข้งอยู่ และก็อันฮิราน นอกเหนือจากฝีเท้าที่โดดเด่นแล้ว ยังเป็นคนเคร่งศาสนาอิสลาม ซึ่งจะทำให้เป็นแบบอย่างของมุสลิมที่ดีซาลาห์นั้นเหลือสัญญากับทางหงแดงถึงช่วงเดือนมิถุนายนปี 2025 หากจะย้ายไปฟรีๆก็ต้องรออีก 2 ปี แต่หากย้ายไปในช่วงซัมเมอร์นี้ ราคาอยู่ที่ประเมินอยู่ที่ 70.5 ล้านปอนด์เท่านั้น โดยนักเตะทีมชาติอียิปต์รายนี้ลงสนามทั้งสิ้น 51 นัด ยิงไป 30 ประตู และก็อีก 16 แอสซิสต์ แต่ก็ยังไม่ดีพอจะพาหงแดง Liverpool คว้าสิทธิ์ในการลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาล 2023 เนื่องจากจบอันดับที่ 5 ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาล 2022 ที่ผ่านมานี่เองครับ เอาได้ยังไง Liverpool ลุ้นคว้าตัวแข้งอนาคตไกล ค่าตัวไม่แรงแถมจ่อย้ายทีมในช่วงเสมอนี้ด้วย แต่ต้องแย่งกับทาง 2 ทีมพรีเมียร์ลีกในครั้งนี้นะ โดยงานนี้นะผมทางอาร์สื่อชื่อดังของสเปนรายงานข่าวนะว่า Liverpool ได้ร่วมวงแย่งตัวกอนซาโร อี นาซิโอปราการหลังดาวรุ่งทีมชาติโปรตุเกสจากทางสปอร์ติ้งลิสบอนแข่งกับทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและก็อาร์เซนอล 2 ทีมคู่แข่งร่วมศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในครั้งนี้แล้ว โดยกอนซาโร อินาซิโอในวัย 21 ปีจับตามองได้ว่าเป็นหนึ่งในกองหลังอนาคตไกลของฟุตบอลยุโรปเลยก็ว่าได้หลังเติบโตขึ้นมาจากทีมเยาวชนของสปอร์ติ้งลิสบอนก่อนจะขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในปี 2020 ล่าสุดนั้นติดทีมชาติโปรตุเกสชุดใหญ่ไปแล้วถึง 2 นัดในปีนี้ทำให้ทางกอนซาโร อินาซิโอถูกคาดหมายได้ว่าอาจจะย้ายทีมตลาดซัมเมอร์นี้เนื่องจากมีค่าจิตสัญญาเพียงแค่ 40 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,760 ล้านบาทซึ่งสปอร์ติ้งลิสบอนก็กำลังพยายามหาทางเจรจาสัญญาฉบับใหม่เพื่อจะรั้งตัวให้อยู่กับทีมต่อไปอย่างไรก็ตามนะฮะอาร์สเองก็ระบุเลยนะว่ากอนซาโร อินาซิโอมี 3 ทีมดังพรีเมียร์ลีกสนใจจะคว้าตัวร่วมงานทั้งนิวคาสเซิลอาร์เซนอลรวมถึง Liverpool ของเราที่ติดตามมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วในครั้งนี้ มาร์ค ลอเรนสันกองหลังตำนานที่ประสบความสำเร็จมากมายกับสโมสรโดยมีสถิติในการคว้าแชมป์ร่วมกับสโมสรเป็นการการันตีคุณภาพอย่างแท้จริงไม่ว่าจะเป็นแชมป์ลีกสูงสุด 5 สมัยยูโรเปียนคัพ 1 สมัย FA คัพ 1 สมัย และก็ลีกคัพ 3 สมัย และก็ชาริตี้ชิลด์อีก 2 สมัยซึ่งบรอโลเนี่ยเริ่มต้นเล่นฟุตบอลกับทางเปรสตันสโมสรละแวกบ้านเกิดในดิวิชั่น 3 ในช่วงปี 1977 ซึ่งไบรตันสโมสรระดับกลางของตารางดิวิชั่น 2 จะยอมทุ่มเงินมากถึง 100,000 ปอนด์ดึงเขาเข้าถึงตอนนั้นก็ติดทีมชาติไอร์แลนด์ชุดใหญ่ไปแล้วในวัย 19 ปีมาร่วมทีม โดยทางบรอโลเนี่ยแม้จะอายุยังน้อยแต่ก็มีความยอดเยี่ยมมากในการเล่นเป็นกองหลังที่เล่นในสไตล์คลาสสิกมีการอ่านการเฉียบขาดไม่ได้มีเพียงแค่ลูกหนังที่เป็นทักษะของหลักของบรรดากองหลังในยุคนั้นและเพียงแค่ 2 ฤดูกาลต่อมาลอก็ทางพาไบรตันเลื่อนชั้นมาเล่นในลีกสูงสุดอย่างดิวิชั่น 1 ได้สำเร็จก่อนจะรักษาฟอร์มเก่งอย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นดาวเด่นคนหนึ่งที่ลีกต้องจับตามองจนกระทั่งในปี 1981 Liverpool เองนั้นตัดสินใจยื่นข้อเสนอที่เป็นสโมสรสถิติสโมสรในเวลานั้นคือ 900,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้กับทางไบรตันพิจารณาแม้พวกเขาจะไม่อยากจะเสียนักเตะตัวเก่งไปจากทีมแล้วก็ตามทีแต่ด้วยว่าปัญหาทางการเงินทำให้สุดท้ายไบรตันต้องยอมรีบขายชอออกไป ทั้งนี้มีการเปิดเผยด้วยว่าอดีตผู้จัดการทีมไบรตันอารันเชอเรอร์ด้วยว่าจริงอยู่นะว่าตอนที่เขารู้ว่าทางไบรตันจำเป็นที่จะต้องขายนักเตะตัวเก่งออกจากทางทีมแต่ด้วยปัญหาทางการเงินทำให้สุดท้ายไบรตันก็ตอบรับการขายลอเรนสันจนได้ทางนี้มีการเปิดเผยจากทางอดีตผู้จัดการทีมไบรตันอารันบุสเรอรี่ด้วยนะว่าตามจริงแล้วตอนที่เขารู้ว่าทางไบรตันจำเป็นต้องขายนักเตะตัวเก่งออกจากทีมเขาได้โทรหารอนแอตกินสันนายใหญ่ Manchester United ในเวลานั้นเพื่อจะเสนอขายในครั้งนี้ด้วยแต่หนึ่งในปรมาจารย์กุนซือของ Liverpool อย่างทางบ๊อบเพตรีได้โทรหาเขาและเกลี้ยกล่อมให้ขายลอเรนสันให้หงแดงดีกว่าไหมพร้อมบอกความจริงที่ว่าจริงๆแล้วตอนที่ทางแข้งรายนี้จะย้ายออกจากทางเบรตันเมื่อปี 1977 ทาง Liverpool เองก็ได้ติดต่อขอซื้อไปเหมือนกันแต่ไม่ทันการเพราะว่าเบรสตันนั้นตกลงขายลอโลให้กับทางไบรตันไปแล้วในครั้งนั้น โดยที่สนาม Liverpool นะครับผมเพตรีมีแผนจะให้ลอโรเนี่ยจับคู่กับทางแฮนเซนในช่วงที่ฟิลทอมสันเจอการบาดเจ็บเล่นงานแต่ว่าทางลอโรเนี่ยได้ประเดิมสนามให้กับทาง Liverpool นัดแรกเป็นการลงไปเล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายในเกมที่เจอกับทางวูฟแฮมตันที่มอรินิวสเตเดียมวันที่ 29 สิงหาคมปี 1981 ก่อนที่อีก1เดือนต่อมาประตูแรกของลอโรกับทาง Liverpool ก็เกิดขึ้นในเกมที่หงแดงถล่มอูรันพรันโลเซราทีมจากฟินแลนด์ไป 7-0 ในเกมยูโรเปียนคัพรอบแรกส่วนนัดที่ 2 ก็เตะกันที่แอนฟิลด์ซึ่งเกมนี้เอียนรัชตำนานดาวยิงของทีม Liverpool ยังทำสถิติในเกมเป็นประตูแรกในเกมของนักเตะหงแดงในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยนะ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกท่านครับ